สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและรายการ Connectivity ในวันนี้นะคะเจี๊ยบก็ได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงละครคณะหุ่นสายเสมาค่ะซึ่งข้างในนั้นนะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามจะมารับชมข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ
Okay, and you see the way he control, how they control the puppet. They use what? Hand and finger. Okay. I come tonight, but you come today. I come today, but you come tonight. เจ้าเงาะ born from the thick conch shell. Yeah.
Huh? I was born. I live a life. I was born. Wow. I have a body.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็เข้ามาอยู่ภายในโรงละครหุ่นสายเสมาแห่งนี้ค่ะและที่อยู่ข้างๆเจี๊ยบตอนนี้นะคะก็คืออาจารย์หัวหน้านักแสดงหุ่นสายค่ะอาจารย์นิมิตพิพิธกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะที่อยู่ข้างๆไปอีกนะคะก็คือน้องติสค่ะหรือว่าน้องภูรินัทขบูลรำนั่นเองสวัสดีครับน้องติสนะคะเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดนะคะนักแสดงละครหุ่นสายนี้ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมาคุยกับน้องแต่ตอนนี้นะคะอยากถามอาจารย์ก่อนค่ะถึงที่มาที่ไปของ การแสดงหุ่นสายแบบนี้ค่ะ
ครับผมจริงๆแล้วเรื่องของศิลปะหุ่นสายเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่คุ้นเคยว่าเอ๊ะของไทยเรามีหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยหุ่นสายเองเนี่ยเป็นศิลปะที่มีในเอเชียแล้วก็มีในโลกเลยกว่าพันปีแล้วนะครับส่วนของหุ่นไทยหรือหุ่นสายเองเนี่ยในช่วงสมัยอยุธยาเนี่ยเราก็มีหุ่นที่เรียกว่าหุ่นหลวงแต่หุ่นหลวงเนี่ยเขาก็จะมีสายชักเหมือนกันเพียงแต่ชักด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนหุ่นสายที่ชักด้านบนเนี่ยจริงๆมันเข้ามาพร้อมกับต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เนาะในช่วงสมัยพระนารายณ์ก็เคยมีช่วงแถวรัชกาลที่5ก็มี
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะหุ่นตะวันตกบ้างหุ่นจีนบ้างนะครับ
ค่ะ
สำหรับในประเทศไทยเองเราเนี่ยเราได้เพิ่งศึกษาแล้วก็ฟื้นฟูกันขึ้นมาเนี่ยเมื่อ11ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้เอามาเขาเรียกว่ามาพัฒนารูปแบบว่าอะไรคือ
ค่ะ
หุ่นที่เป็นลักษณะอัตลักษณ์แบบไทย เรามีโอกาสได้ไปร่วมในเทศกาลหุ่นโลกนะฮะที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็ก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือเอาเรื่องเจ้าเงาะเนี่ยหรือว่าสังทองเนี่ยไปแสดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัล Most Poetic Creation นะครับคืองานสร้างสรรค์วรรณกรรมดีเด่นนะครับหลังจากนั้นมาก็เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมเทศกาลหุ่นโลกอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รางวัลThe
ค่ะค่ะ
Best Artistic Creation นะครับรวมทั้งรางวัลที่น้องติสเขาได้ด้วยนะครับก็คือรางวัลชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
The Best Young Puppeteer หรือว่า
อ๋อ
นักเชิดหุ่นอายุน้อย
อายุน้อยด้วยนะคะแล้วไม่ทราบว่าการแสดงละครหุ่นสายเนี่ยค่ะมีการแสดงยกตัวอย่างละครที่นำมาแสดงให้คุณผู้ชม
ครับ ครับเรื่องราวที่เรามาแสดงก็จะมี2อย่างก็คือส่วนที่เอามาจากวรรณคดีหรือวรรณกรรมไทยนะครับเพียงแต่ว่าเรามาประยุกต์ให้มันร่วมสมัยขึ้นให้เด็กๆเขาดูแล้วรู้สึกว่างานวรรณคดีเนี่ยมันมาตีความมันมาเล่าใหม่แล้วมันน่าสนใจมีข้อคิด
ค่ะ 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 อา ให้เข้าใจง่ายค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่ก็จะมี เรื่องที่เป็นลักษณะเหมือนนิทานที่มีการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กให้เขาได้ลักษณะว่าเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
เรื่องของการไม่โกหก
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างที่เราก็จะสอนเขา
อ๋อ สอนเด็กๆไปด้วยนะคะแล้วการแสดงนี้มีทราบว่ามีทั้งสองภาษาเลยหรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับสำหรับเรื่องเจ้าเงาะนี่เรามีการแสดงทั้งสองภาษาเลยนะครับคือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับโดยที่งานนี้ก็เป็นงานสร้างสรรค์แบบลักษณะสากล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเจ้าเงาะเองเนี่ยพอเป็นลักษณะที่เป็นสากลเองเนี่ยก็ไม่ได้แสดงเฉพาะในประเทศไทยนะครับก็เอาไปทัวร์ที่ยุโรปมาไปแสดงที่ญี่ปุ่นมา
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ไต้หวันมานะครับก็คือได้รับการตอบรับที่ดี
ค่ะค่ะ อ๋อทำให้
ครับ
ต่างชาตินะคะได้รับรู้ถึงวรรณคดีไทยด้วยนะคะเรื่องราวของประเทศไทยที่น่าสนใจด้วยนะคะและตอนนี้นะคะมาพูดคุยกับน้องติสค่ะนักแสดงหุ่นสายตัวน้อยกันบ้างนะคะน้องติสคะเป็นยังไงกันบ้างคะทำไมถึงสนใจที่จะมาเล่นละครหุ่นสายแบบนี้อะคะ
เพราะว่าพ่อแม่เขามาเล่นครับแล้วผมก็พอผมโตขึ้นผมก็ชอบมาเล่นครับ
อ๋อ อ๋อคุณพ่อเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วน้องก็ตามคุณพ่อคุณแม่มาเล่นด้วยใช่ไหมคะแล้วเป็นไงบ้างคะยากไหมอะ
ครับ
ยากไหมเอ่ย
ตอนแรกๆก็ยากอยู่นะ
อืมเรียนนานไหมคะ
นอนอยู่
สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับที่
ค่ะค่ะ
0851483338 นะครับแล้วก็ 092-222-9974 นะครับหรือเข้ามาใน LINE ก็ได้ LINE ID นะครับพิมพ์คำว่าผิวน้ำ
ค่ะ
PIEWNAM นะครับก็สมัครเข้ามาได้เลย
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นึกสรรหาเวลาช่วงเวลาสำหรับวันหยุดนะคะแล้วก็มองหาที่ที่จะไป เรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์นะคะก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่ค่ะซึ่งเป็นแหล่งที่ส่งเสริมเรื่องราวของวัฒนธรรมของไทยด้วยนะคะแล้วก็สอนน้องๆหนูๆให้เรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์นิมิตพิพิธกุลค่ะและน้องอาร์ติสขอบคุณมากค่ะ
Okay, and this is a Chao Ngo, yeah. We are adapted from the Thai literature, yeah.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็มาอยู่กับน้องๆค่ะผู้ชมนะคะซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียน Berkeley International School ค่ะสองคนนะคะ Could you introduce yourself first?
My name is Sasha.
Yeah, and what about you?
And my name's Kai.
Okay, so what grade are you in?
Fourth grade.
Okay, and what about your feelings after watching the performance that you just watched before, เจ้าเงาะ
It's quite interesting because I never watched that before.
So,
Yeah.
have you ever watched this kind of performance before?
No, I've never seen a puppet performance in my life.
So you have fun with that, right?
It's very interesting and a little bit creepy.
Creepy. <laughs> So what role do you like in this performance?
The giant.
The giant. What about you?
The mother.
The mother. Okay, that's great. Thank you so much. Have fun here. Okay.
The definition for this boy is rather strange.
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะที่สนใจเรื่องราวของการแสดงละครหุ่นสายไทยนะคะที่โรงละครแห่งนี้ค่ะโรงละครหุ่นสายเสมาค่ะซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพนี้เองอยู่ในเขตหลักสี่นะคะและถ้ามีเรื่องราวหรือสถานที่อะไรที่น่าสนใจอีกนะคะเจี๊ยบจะพาคุณผู้ชมไปรับชมอีกอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจี๊ยบและทีมงาน Connectivity ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ